สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาคุยเกี่ยวกับ เลเวลสองร้อยอ่า ก่อนอื่นเลยตอนนี้ผมเลเวลสองร้อยพอเลเวลสองร้อยแล้วมันจะเป็นอันเนี้ยแล้วก็หนึ่งนะครับ อ่า ผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้เรียกว่าอะไรแต่ว่า ถ้าผมเรียกว่าฮงมุน ไม่รู้มันจะผิดหรือเปล่าคือไม่แน่ใจนะครับว่า ว่าอ่าเวอร์ชันมือถือเขาเรียกว่าอะไรนะครับแต่ว่าเวอร์ชัน พี ซี ตรงนี้เขาเรียกว่าฮงมุนอ่ะเมื่อคุณเลเวลครบสองร้อยปุ๊บนะครับ เลเวลมันจะตัดใหม่เป็นสองร้อยฮงมุนหนึ่ง เนี่ยสองร้อยฮงมุนหนึ่ง สองร้อยฮงมุนสอง สองร้อยฮงมุนสาม สองร้อยฮงมุนสี่ไปเรื่อยๆนะครับถ้าคุณจะดู อ่า ระดับสูงๆตอนนี้เขาก็ฮงมุนแปดฮงมุนเก้าไปแล้วอ่าสิ่งที่แตกต่างสำหรับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยเล่น พี ซี มาก่อนนะครับ โอเคก็ก็คงจะ อ่างงนิดนึง คืออย่างนี้ฮงมุนเนี่ย เป็นเลเวลแยกต่างหากนะครับคือเราสองร้อยแล้วก็จริง แต่เราจะไม่มีสองร้อยหนึ่ง สองร้อยสอง สองร้อยสามแต่มันจะเป็นฮงมุนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ซึ่งตรงนี้ผมไม่ทราบนะครับผมไม่ทราบว่าฮงมุนสิ้นสุดที่เท่าไหร่แต่ว่าเมื่อคุณมีเลเวลฮงมุนเมื่อไหร่มันจะมีโบนัสอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย อ่า ตรงนี้รูปมังกร ตรงนี้เนี่ย มันจะมีคะแนนให้เลเวลละหนึ่งคะแนนนะครับ เวอร์ชัน พี ซี มันจะเป็นเลเวลละห้าคะแนนอันนี้จะเป็น เลเวลละหนึ่งคะแนน เลเวลหนึ่ง นะครับก็ได้มาหนึ่งคะแนน ผมยังไม่เลเวลสอง แต่ผมแต่ผมก็เดาว่าเลเวลสองผมอาจจะได้มาอีกแต้มหนึ่งก็คือเลเวลละหนึ่งแต้ม นะครับแล้วก็เอาแต้มมา ใส่ตรงนี้ หรือใส่ตรงนี้แต้มเนี่ยจะแบ่งเป็นคะแนนโจมตีกับคะแนนป้องกันนะครับพอใส่ปุ๊บแล้วคุณกดปรับใช้มันจะถูกปรับใช้ทันทีอ่ะไม่เชื่อกดตรงนี้อ่ะกดนี้ปรับใช้ เห็นไหมมันขึ้นนะครับพลังป้องกันรวมก็ขึ้น แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะใครๆก็ใส่ที่โจมตีกันไม่ค่อยมีคนใส่ป้องกันหรอกครับเว้นแต่ว่า อ่ามันจะเป็นช่วงของโบนัสคุณก็อาจจะ mix กันได้นะครับอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมว่า ถ้าคุณใส่หนึ่งแต้มคุณจะได้พลังโจมตีแล้วเจาะทะลุ แน่นอนว่าถ้าคุณใส่สอง สาม สี่แต้มคุณจะได้พลังโจมตีและเจาะทะลุมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับเพียงแต่ว่าถ้าถ้าเมื่อใดก็ตามที่คุณใส่ตรงนี้ถึงห้าแต้มมันจะเข้าเอฟเฟกต์ตรงนี้ นะครับเอฟเฟกต์ตรงนี้ก็จะเพิ่มความแม่นยำได้อีกสี่ร้อย สี่ร้อยสิบ ก็พลังโจมตีคุณก็ได้เจาะทะลุที่คุณได้เคยได้อยู่แล้วก็ยังได้อยู่แต่ตรงนี้จะเป็นโบนัสขึ้นมาเป็นแม่นยำสี่ร้อยสิบ นะครับดังนั้นพื้นฐานการจัดสรรแต้มตรงนี้ โดยปกติแล้วเราจะใส่ไปจนได้โบนัส นะครับใส่ห้า อาจจะอาจจะใส่ห้าที่ตรงนี้ถ้าสมมติคุณเลเวลหกอ่ะถ้าสมมติคุณฮงมูลหก คุณก็ใส่ห้าแต้มที่โจมตีแล้วก็หนึ่งแต้มที่ป้องกันก็ได้ นะครับแต่ถ้าคุณฮงมูล สิบ คุณก็ใส่ สิบ แต้มที่โจมตี ก็ ก็จะได้ สิบ แต้ม แต่ อ่า ผมคาดว่าเราน่าจะได้ ทั้งเอฟเฟกต์ของ สิบ กับ ห้า พอดีผมยังไม่เคยเลเวลโฮมูลสิบ นะครับ ผมอ้างอิงจาก พี ซี มันจะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้า แต่ แต่ของมือถือ Revolution เนี่ยก็ไม่แน่ใจ แต่คาดว่าจะเป็นอย่างนั้น ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้ว ถ้าได้ทั้ง สิบ ทั้ง ห้า นะครับ ถ้าเรามี สิบ แต้ม เราเทไปที่โจมตีเลยก็คุ้ม เพราะได้ทั้ง สิบ และ ห้า นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมี ยี่สิบ แต้มอย่างเงี้ย อืม คุณก็ใส่ สิบ แต้มที่นี่ แล้วก็ สิบ แต้มที่นี่ คุณก็ได้ ได้พลังป้องกัน ได้สกัดกั้นตั้งเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าคุณใส่ตรงนี้ ยี่สิบ แต้มเป๊ะ มันก็ยังไม่ได้เอฟเฟกต์ของ ยี่สิบห้า นะ ดูไปแล้วไปเอาเอฟเฟกต์ของการป้องกันก็ไม่เลวนะครับ หรือใครชอบโจมตีแบบสุด สุดลิ่มทิ่มตำ ก็แล้วแต่คุณจะใส่ ยี่สิบ แต้มที่มันเลยก็ได้ นะ อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมคาดว่านะครับ คาดว่ามันจะเป็นเช่นนั้นนะครับ โดยอ้างอิงจาก พี ซี ซึ่งถ้ามันผิด ขออภัยด้วยนะครับ ต่อไป อ่า พื้นที่ฝึกฝนเปลี่ยน อ่า แจ่มมาก พื้นที่ฝึกฝนอันใหม่ หุบเขาอัสดง เลเวลการเข้าคือ คือ หนึ่ง โฮมูลหนึ่ง นะครับ อ่า เป็นอะไรที่โหดนะครับ monster ตีหนักจริงๆ คือผม ผมเข้าไปนี่ อ่า ไม่ได้ดูจอแป๊บหนึ่งอะ ตายนะครับ เพราะว่า ไปอยู่ในพื้นที่ที่ monster มันแออัด แล้วไปตีโดน สอง ตัว สาม ตัว มัน มันรุมกัดตาย ดังนั้น เอ่อ มือใหม่พลังประมาณผมเนี่ย ถ้าเข้าไปก็ไปดูที่ที่ monster มันห่างกันหน่อยนะครับ แต่ อี พี ได้ดีมากเลย แล้วก็โอกาส drop พวกเนี่ย โซโฮมูลระดับสูงสุดก็ใช้ได้นะครับ ผมได้มา สองสาม เม็ดนะ เฉลี่ย เฉลี่ยได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เม็ดต่อการบอทหนึ่งรอบ ก็ใช้ได้นะครับ ดี บอทหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ อ่า ถึงแม้ว่า เลเวลเราจะกลายเป็นโฮมูลหนึ่ง นะครับ อ่า หลอด อี เอ็กซ์ พี หรือ ปริมาณของ อี พี ไม่ได้ลดลงแต่อย่างใดนะครับ คือตอนเลเวล เลเวลคุณมากขึ้นใช่ไหม คุณใช้ อี เอ็กซ์ พี ในการอัพเลเวลมากขึ้นมากขึ้น นะครับ แล้วพอคุณ เลเวลสองร้อยตันแล้วเป็นโฮมูลหนึ่ง ตอนเลเวลสองร้อยแล้วโฮมูลหนึ่งอ่ะ แล้วจะไปโฮมูลสองอ่ะ มันใช้ อี พี มาก มากขึ้นนะ คือมันจะ มันจะไม่เหมือนเวอร์ชัน พี ซี นะ เวอร์ชัน พี ซี ก็คือช่วงโฮมูลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ยมันใช้น้อย แล้วมันจะเริ่มรู้สึกเยอะเมื่อตอน หกสิบ กว่า แต่ แต่ของเวอร์ชัน Revolution นี่ก็คือ โฮมูลหนึ่งไปสองนี่คือใช้เยอะเลยนะครับ คือฟาร์ม อ่า อย่าง อย่างผมนี่คือ คือคนปกติไม่ได้กดคูณกดอะไรไม่มีอะไรนะครับ คือพวกนี้คือของฟรีๆทั้งนั้น ใช้เวลา เอ่อ ประมาณวัน วันครึ่ง วันครึ่ง สองวัน สองวันประมาณ สาม เลเวล ค่าเฉลี่ยน่าจะประมาณ สอง วัน สาม เลเวล หรือไม่ก็ อ่า สาม วัน เออ สาม วัน สอง เลเวล นะครับ คือไม่ ไม่ได้ขึ้นเร็วนัก ก็ขึ้นช้า แล้วก็แนวโน้มก็คงจะช้าขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าคนที่เติมไปเยอะกว่าผม มี buff มากกว่าผมตอนนี้ เขาก็ยังไปอยู่ที่โฮมูลหลักหน่วยอยู่เลยนะ นะครับ อยู่ที่ประมาณปลายๆ หลักหน่วยปลายๆ นะครับ แสดงว่า อี เอ็กซ์ พี ขึ้นหนักหนาสาหัสช้าน่าดูนะ อืม แล้วก็มีอันนี้อีก เกือบลืม เพิ่มเข้ามาก็เป็นเคล็ดวิชาโฮมูล มีเล่มสองแล้วนะครับ เล่มหนึ่งยังไม่เต็มเลย ยังไปไม่ถึงไหนกระดึบกระดึบ เพิ่งถึงหน้าสอง ดันมีเล่มสองมาให้ใช้อีกนะครับ ซึ่งเล่มสองใช้ก็ใช้เยอะนะครับ ใช้เยอะเหมือนเดิมกลายเป็นโซโฮมูลนี่หาไม่ทันนะ วิธีหาโซโฮมูลบอกไปแล้วนะครับ ก็เอาพวกของไปย่อยแล้วก็แลกลูกแก้วมา นั่นแหละ ตามนั้นนะครับ ส่วนกิจวัตรประจำวันผมเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลย ผมก็ลง ลง เอ่อ เดินเนี่ย ลงดันเจี้ยนรายวันนะครับ แล้วก็พอตีสามผมก็ลงพื้นที่ฝึกฝนชั่วโมงหนึ่งกดคูณสองด้วย มีโอกาสผมก็ไปเก็บเลเวลอยู่ที่แมปไฟล์ เอ่อ ลุ้นๆ ตุ้มๆ ต่อมๆ โดนฆ่ามั่ง ไม่โดนฆ่ามั่ง ไม่โดนฆ่าผมก็ฟาร์มจนหัวใจหมดอ่ะ เอ่อ ถ้าโดนฆ่าผมก็ อ่ะ หนีไปฟาร์มที่อื่นนะครับ อะไรอย่างนี้ ส่วน เอ่อ ออฟไลน์ ออฟไลน์ผมแทบไม่ได้ใช้ อ่า ผมแนะนำให้ใช้สำหรับคนที่ไม่มีเวลานะครับ แต่สำหรับคนที่มีเวลาผม ผมไม่ให้ใช้ เพราะว่าถ้าคุณออฟไลน์คุณไม่ได้ของ พอคุณไม่ได้ของคุณก็จนนะครับ และละ เพื่อนๆหลายๆคนทักมาว่าผมเงินเยอะจัง ผมฟาร์มเงินยังไง จริงๆผมอยากจะบอกว่าผมเล่นไปตามปกตินะ ผมไม่ได้ฟาร์มอะไรเลย เพียงแต่ว่าผมไม่ค่อยใช้เงินไง คือ คือถ้าเกิดว่าใคร ใครวนเวียนสารวนอยู่กับการตีบวกแตก ตีบวกแตก ตีบวกแตก ผมเชื่อว่าเงินคุณจะไม่เหลือนะครับ แต่ของผมคือผม ผมทำของมาเซตหนึ่งอ่ะ เออ แล้วผมรู้สึกว่าโอเคมาลงตัวละ เนี่ยผมก็ไม่ทำต่อเลย อย่างเช่น เอ่อ พวกของที่มันขึ้นบวกสิบ บวกสิบสอง ไปแล้วอะ ผมไม่ทำต่อเลยนะ เพราะว่าถ้าจะทำต่อคือผมต้องขึ้น สิบสาม อะ แล้วโอกาสขึ้นมันต่ำมาก คุณอาจจะต้องหมดไปเป็นล้าน เพื่อลุ้นบวกขั้นหนึ่งแล้วแถมไม่ได้ อย่างเงี้ยเงินมันก็หมดนะครับ ส่วนโซชิ อ่า ที่หมดหนักๆอย่างหนึ่งก็คือโซชิล เอ้ย ตรา ตรา การทำตราเลเวลสามสิบเนี่ยมันจะหมดเยอะ ตอนแรกผมทำตราฮวาจุงนะครับ มันก็หมดเป็นแสน พอผมเปลี่ยนเป็นตราสุสานการเสียสละก็คือ transfer มา แล้วก็อัพเลเวลมาก็หมดอีกสามแสน ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น ตราแท่นบูชาแห่งสวรรค์นะครับ เอาตราเก่าเลเวลสามสิบมาบวกได้แค่เลเวลสิบห้าได้แค่ครึ่งเดียว ดังนั้นตรงเนี้ยเป็นอะไรที่ผมไม่ได้คาดการณ์ไว้ก่อนนะครับ กลายเป็นตราเลเวลสิบเจ็ด อ่า status ไม่ดีเท่าตราเลเวลสามสิบของของตราอันก่อนหน้า ดังนั้นตอนนี้พลังป้องกันผมตกไป สองพัน พลังป้องกันรวม ช่วงนี้ก็เลยต้องรีบฟาร์มดันเพื่อเอาแผ่นนะครับ แผ่นมามาบวก หรือ หรือไม่ก็ผมก็เอาตราศิษย์พี่แหละนะครับ เนี่ยผมมีตราศิษย์พี่เบอร์หนึ่ง ตราศิษย์พี่เบอร์แปด เนี่ย แล้วก็มีวัตถุดิบตราเสริมฮวาจุง พวกเนี้ยก็เดี๋ยวเอาไปยัดนะครับ แล้วก็อัพอีกทีหนึ่งก็น่าจะได้ ชีวิตก็น่าจะดีขึ้นนะ เพราะแต่ก่อนผมตรงนี้ผมจะสี่หมื่น ตอนนี้ลดลงนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนตราไปสามตรา ห้าวไงนะโอเคนะครับ สรุปคลิปนี้ก็จะเป็นการคุยกันโดยรวมๆซะมากกว่านะ อืม หวังว่าจะได้ประโยชน์จากการคุยครั้งนี้นะ เพราะว่าก็ชีวิตหลังเลเวลสองร้อยนะครับ อืม เพิ่งเริ่มอะ ชีวิตเพิ่งเริ่ม งั้นก็ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ